สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีแฟนๆวันนี้พาเที่ยวกันบ้าง ยังไม่ร้องเพลงเดี๋ยวตอนท้ายๆอาจจะร้องนะครับ มาดูตลาดพี่ญาคนรุมก็เรามาเปิดทุกอย่าง20 บาทนะครับแล้วใครสนใจที่อยากจะเปิดแฟรนไชส์ใครอยากจะ ซื้อสินค้าไปขายนะครับใครอยากจะเปิดร้านก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครอยากกินลูกชิ้นอร่อยๆก็มา
ขอบพระคุณครับ
ไม้ละ 5 บาทเป็นเอก
ครับ อยากกิน
ชาแนล
อยากซื้อน้ำจิ้มกลับบ้านก็ในโกดังพี่ญาคนรุมเลย
อยากซื้อน้ำจิ้มก็เข้ามา
มีทั้งแบรนด์
ไปชมไปชิมก่อนได้แล้วจะติดใจนะครับ นี่อันนี้คือน้ำพริกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ เยอะแยะมากมาย แล้วดูคน ซื้อกันเนี่ย
นี่เบาแล้วครับลายใหญ่ๆกลับหมดแล้ว
ซื้อกันนี่
เรียกว่าลายแบบลายเป็นคันรถกลับหมดแล้วครับ
บางคนซื้อเป็นร้อยกระปุก
นี่ถือว่ายังน้อยครับ แต่ดูคนนี้ซื้อดิพี่เพชรเนี่ยโอ้โหซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยนี่ เอาซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยไม่ใช่ของพี่ยา
อันนี้มาเติม
อ๋อนี่
คลองสาม
ของหลวงปทุมธานี
คุณโบสวัสดีค่ะ
ซึ่งที่เนี่ยทั้งของกินสดๆทั้งของกินที่ซื้อกลับบ้านพวกน้ำพริกพวกอะไรเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ทุกคน
คุณโบก็ทักมาสวัสดีนะคะ
สวัสดีคุณโบครับคนรุมจริงๆนะครับ
แต่เข้าใหม่ฝากกดติดตามด้วย
ของกินเนี่ย มี มากมายหลากหลาย โดยเฉพาะเนี่ย
เฮียเหมา
ดูน้ำพริกเฮียเหมาสวัสดีครับเฮียเหมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านเรา20 บาทร้านเราเนี่ยเดินออกจาก โซนที่จ่ายเงินเสร็จเจอเลย
ตรงอย่างเดียวเลย
พอเดินแล้วเดินออกจากร้านเราเลี้ยวซ้ายเจอเลยลูกชิ้นเป็นเอก 5 บาท
เจอผมแล้วเจอผมเหมือนกัน
ทั้งลูกชิ้นทั้งไส้กรอก สินค้าคุณภาพ
เจอผมเหมือนกันครับ
ไป
สวัสดีคุณ ครับดีครับเข้ามาใหม่นะฝากกดติดตามด้วย
ที่ปิดวันจันทร์เนาะ
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
ปิดทุกวันจันทร์นะครับ ทุกวัน
นู่นอยู่นู่นขึ้นคนครับโอ้โห
ก็ ใครที่กลัวว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์จะเยอะมากก็เลี่ยงมาวันธรรมดาหน่อยนะครับ
มาวันธรรมดา
ก็เดี๋ยววันนี้ไปเดี๋ยวไปต่อคิวกันนะโอ้โหยาวเลย เราจับสินค้าใกล้มากไม่ได้แต่เราแค่แนะนำได้ว่ามีอะไร
แบตเหลือ3%
นี่นะ
ขณะนี้เราอยู่ที่ตลาด
ครับ
เจ้าถิ่นไปหาเจ้าถิ่น ขณะนี้เราอยู่ที่ร้าน พี่ญาคนรุมตลาดตอนนี้เป็นตลาดไปแล้วเพราะว่าไม่ได้มีแค่สินค้าพี่ญา
น่านะ
ไม่ได้มีแค่ สินค้าพี่ญาอย่างเดียวนะตอนนี้มีสินค้า หลากหลายของพี่ยานี่ให้ส่งเสริมให้หลายคนนะครับได้มีอาชีพกันนะครับ มีทั้ง ของที่ซื้อกลับบ้านได้และของมากินกันสดๆเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยหรือว่าจะเป็น หมูยอนะครับทอดมันนี่ดูให้ดูคิวนิดนึงคุณเอกให้ดูคิวตอนนี้ยาวแล้วนะครับ คิวนี่เริ่มยาวเลื้อยเลยนะครับ คิวเริ่มยาวเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปช่วยเขา ยิงขายอีกคนหนึ่ง
มันนี้เขาให้อู่ครับมันร้อนมันตัดไปเลย
อ่า
ไปส่งให้อู่
ครับเดี๋ยวพี่ยาตามมา เดี๋ยวเราไปอยู่ที่รอที่ร้านเรา
นี่มาที่นี่ก็ต้องมีนะนี่แต่ว่านี่ที่เวสป้า
อ่าฮะ ครับ
มาที่นี่ป้าพูด
อ๋อ
แทนพี่ญาคนรุม
เดี๋ยวเราใกล้มากไม่ได้เป็นเขาเรียกเป็นครีมกันแดดที่มาซื้อเลยนะครับ
เออลืมไปใช่
คือว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ย ไม่ได้มาขายที่นี่ แล้วก็ไม่ได้ ลงเป็นพี่ยาแน่นอนนะครับ
ครับ
ที่นี่ต้องเป็นของดีของถูก เกินร้อยนะครับ
ก็เป็นนี่เป็นเคาน์เตอร์มาเรียกของมาขาย
ใครก็อันนี้ร้านนี้ก็จะมีเครื่องสำอางหลากหลายแบรนด์นะครับ ก็ใครเดินออกมาจากจุดจ่ายตังค์ก็มาที่นี่ได้ แล้วก็มา
อันนู้นกาแฟพี่ยา
เดี๋ยว บ้านเพราะว่าเขาแม่บ้านเขาเอาล้างที่นี่แล้วมันหอม เราก็เลยมาซื้อไป ใช่เพราะเขาหอมมากจริง
อ๋อเปลี่ยนหลายกล้องแล้วนะ
ก็อยู่ตรงทางออกเลยนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ ผมเป็นพี่ยาเลยนะพี่ยาตอนนี้น้ำลำไย5หม้อใหญ่หมดแจกทั้งแจกทั้งขาย
ไม่เป็นไรเราเข้าไปแล้วคอมเมนต์ไป
แล้วทีนี้เราหันไปนู้นเราจะเห็นป้ายเห็นไหม
โอ้รอเลยใครก็ไม่รู้
เห็นที่เป็นป้ายปึ๊บ โอเค ดีจัง20 บาท ที่หลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนเนี่ย20 บาทไม่ค่อยมีรถไม่มีแล้วมีแต่ราคา25 30 35ที่นี่ทุกอย่าง20 บาทนะครับที่ตลาดพี่ญาคนรุมมีจังทุกอย่าง20 บาทมาชมกัน
คือภาพ
พี่เบสครับสวัสดีคนลุงครับคนดู114 คนครับตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดี
มาพี่ยามาแล้วพี่ยามาแล้ว
ช่องเป็นเอกชาแนลด้วยนะครับ